มะพร้าวด้วยเนี่ย
เอาสิมาเอามา เออมะพร้าวอยู่ในนู่นอีกอันนี้ย่าใส่น้ำมะพร้าวนะน้ำมะพร้าวน้ำหอม แล้วก็เนื้อมะพร้าวไปด้วย นั่นแหละอยู่ในตู้เล็กอะอยู่ใต้ช่องฟิตอะเอามาเลย พอดีน้องในหมู่บ้านเขา ขูดมะพร้าวมาให้ ย่าก็จะใส่เนื้อมะพร้าวไปเลย เขาขูดมาให้ เขาเอามาจากบ้าน แล้วเขาก็เอามาให้ย่าก็จะใส่ไปเลยเนี่ย แต่ถ้าคนในหมู่บ้านสั่งเราก็ไม่ได้ให้เพราะว่าเขาอยู่บ้านเขาเขาก็มีเนาะ แต่ถ้า คนข้างนอกมาอะไรอย่างเงี้ยแต่ บางทีก็คนมาส่งของ เขาก็สั่ง ก็จะมีคนส่งของด้วยเขาเห็นเราขายอะไรอย่างนี้เนาะเขาก็จะสั่งทีเขาหิวข้าว รอสักแป๊บหนึ่งนะคะรอสักแป๊บหนึ่ง ใส่เนื้อมะพร้าวใช่ค่ะน้องดาใส่เนื้อมะพร้าวด้วยอ่ะ มันจะหอมหอมมัน มะพร้าว พอดีคนที่เขาเก็บขยะในหมู่บ้านน่ะเขาเห็นปู่วิ่งไปส่งของเขาก็เลยถามว่าที่บ้านขายกับข้าวเหรออะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลย ขอเบอร์โทรไว้ ชุบมาค่ะมาค่ะแจกคนละจานละจานละจานขนมจีนสวยๆ เนื้อมะพร้าวถ้าอย่างพวกบัวลอยหรืออะไรอย่างเงี้ยเราใส่เนื้อมะพร้าวมันจะหอมอร่อย โทษนะคะ ยาก็จะ ใช้มือ หยิบบางทีก็มีผักด้วย ใช่ค่ะน้องดาอันนี้ขนมจอดไว้นะคะค่ะน้องกาซ่าใครมีธุระก็ ใครได้กินของย่าคุ้มมากเลยใช่ค่ะยายคนไหนมีธุระก็ไปทำธุระได้เลยนะคะเดี๋ยวพอบัวลอยเสร็จย่าก็จะ ลงแล้วล่ะ อุ้ยถ้า บางคนนะเขาบอกว่าโอ๊ยกับข้าวเนี่ยอะไรนะขายกับข้าวให้เยอะขนาดเนี้ยจะได้กำไรเหรอ <laughs> มันก็ได้นะมันก็ได้นิดๆหน่อยๆแต่มันก็ไม่ได้ได้เยอะหรอกแต่ว่า เราก็ นี่แหละมันก็พอแค่ว่า เออเราไม่ได้ขาดทุนอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวย่าเอานี้ใส่ก่อนนะ เดี๋ยวย่ารินน้ำออกก่อนรินน้ำจากบัวลอยออกก่อน อุ้ยเดือดแล้ว ขอโทษนะคะ <laughs> ใช้มือใช้มือ เสร็จแล้วเสร็จแล้วนะ นี่ฟักทองก็สุกแล้วเห็นไหมน้องดานะกินไหมใส่เนื้อมะพร้าวด้วยอันนี้ก็โอ้โอเคเลย ได้แล้ว นี่เห็นไหม ชอบนี่
เครื่องนี้กดไฮไลท์ยังไงล่ะ คราวนี้
กดไม่เป็นด้วยเอา <laughs> อย่าเอาเครื่องใหม่ เน้นภาพเนาะอย่า <laughs> เสร็จแล้วเสร็จแล้วเห็นไหม คราวนี้ย่ากดไฮไลท์ไม่ได้อะเอาไงล่ะคราวนี้
เครื่องนั้นน่ะย่าลองเอาเครื่อง ไหนล่ะกดไฮไลท์ยังไงล่ะคราวนี้ ย่าลองเอาเครื่องใหม่ขึ้น